เป็นกำลังใจให้ easyboy เพียงแค่กดไลค์กันคนละ1ไลค์และกด Subscribe เอาให้ถึง700,000 sub ไปเลย และคลิปนี้ผมขอ 2,000 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
เช้าอันแสนสดใสที่ไร้โควิด
และนี่ก็คือเม้นแรกในคลิปที่แล้วนะครับใครอยากออกคลิปแบบนี้อย่าลืมมาให้ทันเม้นแรกล่ะ
โอ้ยมนุษย์นั่นแหละถ่ายตรงนั้นแหละเดี๋ยวโอ้ยฟิน ฟินฟินฟินดูท่ากูซะก่อนมึงรู้ไหมว่ากูฟินแค่ไหนโอ้ยนั่นแหละถ่ายเลยถ่ายเลยมนุษย์โอ้ย ฟินฟินฟินไอ้มนุษย์กูจะลงแล้วนะรับกูด้วย
เมื่อคุณไม่ได้เจอเพื่อนคุณเป็นเวลานาน
เฮ้ยเพื่อนกูคิดถึงมึงมากเลยนะเพื่อนมึงมาจากไหนมึงไปโรงพยาบาลมาใช่ไหมเพื่อนโอ้ยเฮ้ยดีใจมากที่กูได้เจอมึงวันนี้กูดีใจมากๆเลยเพื่อน
ฮะนั่นมันตัวอะไรอ่ะ มันตัวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวลงไปดูหน่อยสิ เฮ้ยมันดูเหมือนแมวแต่ก็ไม่ใช่แมวพยายามมุดอะไรอ่ะ
ช่วยกูด้วยกูลงบ่ได้
เฮ้ยเพื่อน
กูลงบ่ได้
นายมุดอะไรเหรอ
กูลงบ่ได้ดากกูติดลงบ่ได้ช่วยกูด้วย
ฮะ เอ้า โอ้โห ตัวโคตรใหญ่แต่มุดรูเล็กๆเอ้า
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วยุพุงยุพุง
ได้ไหมนั่นน่ะ
ได้แล้ว
ได้ไหมเอาลงได้ไหมลงได้แล้วเออดีเมื่อปล่อยให้หมาเลี้ยงลูกของคุณโอ้ยกูนี่ปวดหัวเลย
พุช
จะร้องอะไรกันนักกระดาวะเนี่ย โอ้ยกูเหนื่อยใจ
ลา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 เฮ้ยเฮ้ยเอเลี่ยน
อะไรเบิ้ล
เอเลี่ยนเพื่อนมันคือเอเลี่ยน
อะไร
มึงระวังนะเพื่อน
ฮะ
มึงลองเดินไปดูดิ
ไหน
ใช่เจ้านายเราหรือเปล่าเดี๋ยวกูจะดูให้ เดินมาเดินมามึงระวังนะเพื่อนนะดูดิจะ
ไหน มันเอเลี่ยน
เฮ้ยเอเลี่ยนกูบอกแล้วเอเลี่ยน
ใจ
ฮะ
เข้าคิวดีกว่า
หมามาเข้าคิวอย่างนั้นเหรอ
ฮะโอเคโอเคกูไปแล้วเพื่อนกูไปแล้ว
โอ้โห เข้าคิวด้วย
มึงอย่าแซงกูนะมึงอย่าแซงกูนะกูต่อตั้งแต่เช้าแล้วก็ขายอาหารเม็ด
เฮ้ยฉลาดว่ะหมาใครวะ
เฮ้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยกูต่อแถวอยู่นะเว้ยเฮ้ย
ฉลาดกว่านายกบ้านกูอีก
ได้เวลากินข้าวแล้ว
อุ้ยอุ้ยไม่อันนี้ของฉันอันนี้ของฉันออกไป
อะไรเนี่ยอะไรไปหนูยำยำยำอ้าวไม่
ไม่อย่ากินอย่ากิน ของฉัน
จะกินจะกินจะกิน
อย่าออกมา ออกมาออกมาบอกให้ออกมาไงออกไปเลย
ยำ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 อ้าวอย่า จะกินก็บอกว่าจะกิน
ออกไปออกไป
เฮ้ยไอ้ปีเตอร์มานี่เลยโอ้ยคัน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 ขอเกาก่อนเกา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 
ไงเจอรี่
ฮาเชล
เอ้ยจามเป็นไรบ้างไหม
ไม่เป็นไรเพื่อนฮาเชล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 
ไปหาหมอไหม
ได้เวลาเข้าบาท ตบแอบไปกินชาบูมา โอเคกูเข้าได้แล้ว
โอ้โหอ้วนชิบหายเฮ้ยนั่นมันหมานี่หว่า
เฮ้ยใช่แล้ว
ไหนลองทักทายดูสิเอากระจกลงเอากระจกลงกระจกลงกระจกลงนั่นแหละเพื่อนเอากระจกลงเลย
นะ โอเคโอเคได้เลยได้เลย เอาลงละไป
เฮ้ยว่าไงเจ้าตูบ ว่าไง
อู้อร่อยสักบาทเปล่า
โอ้ โหมามองด้วยนักเลงจัดอ่ะ
อุ้ยเอาเข้าไปนะครับโอ้อะไรวะเนี่ยมันติดอ่ะมันติดต้องไปลอยไหนเนี่ยไปลอยนี่แหละโดนโอ้มันติดอีกแล้วอ่ะ ติด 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 ติดเอาเข้าไปได้ไม่เอาเข้าแมมแล้วกูเดินเข้าแมมเลย
ดูนี่สิทุกคนผมพยายามที่จะเก็บของใส่กระเป๋าเพื่อไปเที่ยววันศุกร์แต่เจ้าหมาของผมมันมาอยู่ในกระเป๋าของผมเฉยเลยแกจะไปเที่ยวกับฉันงั้นเหรอ
เฮ้ยไอ้นุมาดิมาดิมาดิกูจะหยองมึงจะ อ้าวมันหายไปไหนแล้ววะเฮ้ยเมื่อกี้กูจะเห็นมันแวบๆอยู่เลยอะหายไปไหนแล้ววะวิ่งเร็วจังเลยวะ
นี่ซื้อรองเท้ามาใหม่ลายแมวเหมียวเห็นไหม
อะไรนะมึงบอกกูทีนะไม่ใช่แมวจริงเฮ้ยเตรียมตัวเตรียมตัวแล้วกูจะโดด
เฮ้ยแมวหม่อมถนัดแดกว่ะเหมือนมากเลยโอ้โหนวดหลังให้ด้วยอย่างเฟี้ยวแมวรุ่นนี้
กินขนมอร่อยอร่อยโอ้โห
อุ้ยไม่ต้องกินแล้วเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวอ้วน
เฮ้ย โอ้โหแย่งต่อหน้าต่อตากูเลย
แซ่บแซ่บอร่อย
ใช่ลมเย็นหน้าเซเว่นมันก็ดีเหมือนกันนะ หัวกูไทยหัวกูตากูเปิดเลย
เฮ้ยดิบ๊อบมา
อะไรเหรอ
ขอมือหน่อย
อุ้ยมือเหรอ
ขอมือหน่อยขอมือหน่อย
เอาเท้าไปมือเอาเท้าไปได้แค่เท้ามือ
ขอมือไม่ใช่
เท้าไปแล้ว
เมื่อคุณมีพรมอย่ามีแมวในบ้านเพราะมันจะเป็นแบบนี้
ขยำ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 เก้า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 ขยำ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 ตอด
โอ๊ยอะไรวะเนี่ยมันตอดไข่กันมาดิกูจะกับมึงโอ้ยเจ็บไข่โอ้ยไข่ถลอกเลยกู
ตอดตอด
เฮ้ยตอดอยู่ได้กันแบบ
ตอดตอดตอด
นั่นนายทำอะไรเจอรี่ นายฉี่ ตรงพื้นงั้นเหรอ มันมีกระบะทรายทำไมนายไม่ฉี่ฮะทำไมนายทำหน้าอย่างนั้นนะฮะฉันด่านายไม่ลงเลยนะเนี่ย ทำไม
ช่วยกูด้วยมนุษย์ เล็บกูติด ช่วยกูด้วยช่วยกูก่อนขอร้องช่วยกู
เฮ้ยแอบตัดเล็บแมวแบบเนียนๆครับมา3 2 1จะเอามาลูก
แอบตัดเล็บกูใช่ไหมฮะไอ้เพื่อนกูมันหายไปไหนวะมันเข้าไปในถังนี่นานแล้วเพื่อนมึงอยู่ในนั้นหรือเปล่าเพื่อนบอกกูทีก็อยู่อย่างงี้เพื่อน มึงมาดิเลยหมาหน่อยนี่มึงเจอกู
ไม่นะ
อะไรอะไรอยากมีเรื่องอะอยากมีเรื่องอะกูต่อยด้วยหมัดเลยฮะ
ไปฟ้องแม่ดีกว่า
อะไรมึงไปฟ้องใครฮะ
แม่ครับ
มาเลยเรียกพวกมาเลยกูไม่กลัวหรอกฮะแม่ครับไอ้แมวมันตีผมจะเอาใครมามึงเอามาเลยกูไม่กลัว
นี่แม่มันอยู่นี่แม่เอาเลย
ตัวใหญ่จะมากูหนีแล้วเว้ย
อุ้ยใครตีลูกกูวะ
กินน้ำดีกว่า
อุ้ยเวียงเวียงเวียงไปเวียงไปเจ้า ไม่ได้ทำอะไรครับ ไม่ทำอะไรเลย ไม่ทำอะไรเลย อะไรไม่ถ่ายคลิปเหรอ
กูง่วงนอนดีกว่าแมวนอนท่าไหนก็สบายเฮ้ย มนุษย์หน้าโง่ร้องให้ไปฟ้องแม่เลย
ได้เวลาให้อาหารมาแล้วอ้าปาก
เฮ้ยมึงเป็นใครวะเข้ามาบ้านกูทำไมดิ้นด้วยมีดิ้นด้วยเดี๋ยวมึงเจอกรงเล็บพิฆาตกูไม่พ้นแน่คืนนี้ เฮ้ยเฟรนช์ฟรายว่ะมึงขอทั้งกล่องได้ไหม กล่องเดียวอะกล่องเดียว ให้กูอันเดียว เอาอันเดียวก็ได้วะเฮ้ยขี้งกว่ะเฮ้ยไปแล้วไปเฮ้ยจุด ได้แล้วได้แล้ว ไปหยุด A E I O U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 
เจอรี่นายช่างอ้วนจริงๆนะแก๊สในกระเพาะอาหารนายคงเยอะน่าดูอะ
นั่นแหละมนุษย์เสียบใส่เลย นี่คนที่จะผ่านประตูนี่ต้องผ่านไข่กูก่อน
This was too good to not post.
อันนี้ มันอะไรเนี่ย อ่างน้ำเหรอไม่เห็นมีน้ำเลยอะไรเนี่ยน้ำ
เฮ้ยไอหมามันนอนอยู่แกล้งซะหน่อยนี่แน่มึง
อุ้ยใครทำอะไรวะสะกิดเมื่อกี้
ไม่เห็นกูหรอกมึงไม่เห็นกูหรอก
มันอยู่ไหนวะ
ใครปิดไฟวะแอบกินมาม่ามนุษย์อยู่เนียนๆเฮ้ยใครปิดไฟช่วยกูด้วยมนุษย์
อุ้ยเอาแมวเหมียวแกมานอนแล้วเหรอ
ใช่
นอนดีๆนะฉันจะนอนลงแล้ว
โอเค
ตรงไหนดีตรงไหนดีโอเคระวัง
ด้วย
นั่นแหละโอ้ยกระถางฉัน มองอะไรเหรอ
มองอะไรมนุษย์
Hey baby.
เฮ้ยใครเป็นไรวะ
ให้ดูรายการทีวีมันๆอะเสียงอะไรวะใครเล่นอะไรวะ บ๊อบ นายเล่นอะไรอ่ะ
ชูแวมหวัดดีมึงเป็นเจ้าของห้องใช่ไหม
What the heck?
อะไร
What?
ฮะ
Where did you come from?
กูอยู่มานานกว่าพ่อมึงอีก
อะไร เฮ้ย แกมาจีฟ้าเลย แกคิดว่าแกใช้คอเกตได้ไงเนี่ยโอ้ยมนุษย์นี่แหละวิธีการกินเค้กแบบแนบเนียน โอเคอร่อย
What's so nice? Wow, hi cow.
เกะกาไว้เด็กดอก
เฮ้ยนี่ทุกคน มันมีตัวอะไรไม่รู้อะอยู่หน้ารถฉันโคตรน่ากลัวเลยอะ ฉันกลัวมากเลย
นี่หวัดดีมาเตรียมพร้อมแล้วกูนี่แมว The Flash 1 2 3
เฮ้ยเพื่อนฉันมาถึงแล้วเปิดประตูให้ฉันหน่อยให้บ้านนายนี่ก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ยไฮไฟหน่อยแล้วหมาแกมาทำอะไรวันนั้น
ไอ้ชวับ ชวับเล่นสนุกมากนี่นะกัดกัดกัดดึงดึงกระชากดึงดึงลงมาอาจจะอัพโดนปิด
มันพากูมาอะไรเนี่ยหมอมาแล้วมาถือเข็มมาแล้ว กูโดนฉีดตูดแน่ๆตูดกูพรุนแน่ๆ
ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ถึง 2,000 ไลค์และได้คลิปนี้ไปถึง 100,000 วิวกันเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย